พอเริ่มสงบสติอารมณ์ลงได้แล้ว ผมก็รีบคุกเข่าคำนับ ขอร้องให้พวกเขาปล่อยผมไปเถิด แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ยอมเลิกลา มือของพวกเขายังกำทั้งจอบทั้งพร้าไว้เสียแน่น สายตาที่มองผมก็อย่างกะจับกินเลือดกินเนื้อ ไอเด็กสารเลว เป็นเด็กเป็นเล็กตัวแค่นี้ใจดำอำมหิต กล้าฆ่าคนได้ลงคอเสียเทียวหรือ ผมพยายามอธิบายให้พวกเขาเข้าเข้าใจ ผมไม่ได้ฆ่าคน นี่เป็นประจำเดือนของแม่ผมต่างหาก แต่พวกเขาไม่ยอมเชื่อผม แล้วใครจะเชื่อลงล่ะครับ ในโลกใบนี้ยังมีแม่คนไหนที่ยอมเอากางเกงในเปื้อนประจำเดือนของตัวเองมาให้ลูกชายช่วยซักให้ ต่อให้แม่ เป็นแม่เลี้ยงก็ตาม คงก็ไม่มีใครทำเช่นนี้ แต่ผมก็ยังพยายามยืนยัน จริงนะครับ ผมพูดจริงๆ จากนั้นจึงเล่าเรื่องในครอบครัวให้พวกเขาฟังด้วยใบหน้าอาบน้ำตา แม้ผมจะพูดอย่างจริงจัง แต่ดูเหมือนทั้งคู่ไม่ยอมเชื่อ แต่อย่างดีที่ทั้งคู่ยอมลดมือที่เงื้อจอบและพร้าอันแสนน่ากลัวลง สองสามีภรรยาปรึกษากันว่าจะควรเชื่อน้ำหน้าเด็กอย่างผมดีหรือไม่ ในที่สุดก็ตัดสินใจให้ผมพาพวกเขาไปที่บ้าน พวกเขาอยากไปดูบ้านที่ป่าช้าของผมให้เห็นกับตา ผมยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาแล้วนำทางพวกเขาไปที่บ้าน พอเห็นสภาพบ้านของผมเท่านั้นแหละ ทั้งคู่ก็ถึงกับตะลึงงงัน ด้วยแทบจะไม่เชื่อสายตาตนเอง ไม่มีใครพูดอะไรอีกเลย ได้แต่น้ำตาไหลลงมาเงียบๆ พวกเขายกมือขึ้นตบบ่าผมเบาๆ ก่อนที่จะเดินจากพร้อมกับเสียงถอนหายใจยาวๆ ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมา สามีภรรยาคู่นี้ก็กลับมาที่บ้านเราอีกครั้ง คราวนี้มาพร้อมกับข้าวกับปลาอาหารและเสื้อผ้าเก่าที่นำมามอบให้แก่ครอบครัวของเรา แม้ว่าเรื่องร้ายจะกลายเป็นเรื่องดี แต่หลังจากนั้นผมไม่กล้าเอาเสื้อผ้าของแม่ไปซักตอนกลางวันอีกเลย คิดถึงตอนนั้นแล้วก็รู้สึกสยองขึ้นมาจริงๆ ผมเกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งไว้ที่ริมแม่น้ำตั้งแต่วันนั้นแล้วไหมล่ะ นั่นก็เป็นเนื้อหาของตอนที่ ยี่สิบสอง ประจำเดือนของแม่ในหนังสือลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ